นี่นะผมถอดนะ เอานะผมเปลี่ยนหลอดนะไม่รู้จองเห็นป่ะน่าจะเห็นนะผมเปลี่ยนหลอดนะ นี่ เห็นไหม ความสว่างนะผมยัดเข้าไปในโคมนะ อ่ะ ดูความสว่างครับเห็นไหม ข้างขวานะครับเปลี่ยนแล้วนะ อันนี้ข้างซ้าย เย็บ โอเคไหมสว่างขึ้นเห็นไหม เห็นไหม อ่ะปล่อย โอเคเห็นเลยว่าสว่างขึ้น สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ หลอดไฟพัดลม นะ ผมใส่ไฟถอยไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปใส่ไอไฟเบรกนะ สว่างดีจะได้เห็นกันแต่ไกลนะบางคนบอกโอ้ยมันแยงตาชาวบ้านเห็นมั้งเหอะ ที่ผมใส่ไฟเบรกไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยเปิดให้เห็นนะจะได้เบรกให้ผมหน่อยไม่เห็นไม่ใช่เห็นผมขับ Fortuner แล้ววิ่งใส่วิ่งใส่ไม่เข้านะมีน้ำใจให้ผมหน่อยก็ได้ โอเคปะเดี๋ยวเราจะไปใส่บนรถครับเดี๋ยวจะไปลองให้ดูนะว่า สว่างกว่าเดิมแค่ไหน เราอยู่ในที่มืดๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไฟแป๊บเดียวผมถ่ายมาหลายคลิปแล้ววิธีถอดโคมไฟถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมถอดแล้วผมใส่ให้ดูข้างนึงก่อนนะว่าเป็นยังไงนะ ผมจะเปิดไฟให้ดูด้วย เปิดแล้วก็เปลี่ยน ดูนะ เห็นกันจ่าๆเลยนะว่าไฟแสงมันออกแบบนี้นะ ใช้ตัวทีเบอร์ 10นะครับ
ว่าหัวใจจะวาย
อ่ะนี่นะผมถอดนะ นี่ เห็นไหม เอานะผมเปลี่ยนหลอดนะไม่รู้จองเห็นป่ะน่าจะเห็นนะผมเปลี่ยนหลอดนะ โอ้โหเฮีย นี่ เห็นไหม ความสว่างนะผมยัดเข้าไปในโคมนะ อ่ะโอ้ยกว่าจะบิดเข้านี่นะ อ่ะ ดูความสว่างครับเห็นไหม สว่างกว่าเดิมเยอะ ผมจะเหยียบเบรกให้ดูนะ เอานะ นะ โอเคไหม สว่างกว่าเดิมไหม ปัญหาคือข้างในมันจะไม่ค่อยสว่างไง ใส่ต้องหา LED ข้างในสว่างสว่างมาใส่ นี่ เห็นไหมข้างขวานะครับเปลี่ยนแล้วนะ อันนี้ข้างซ้าย เหยียบเบรกให้หน่อยดิ เหยียบเบรกให้หน่อย โอเคไหมสว่างขึ้นเห็นไหม เห็นไหม อ่ะปล่อย สอยอีกที โอเคปล่อย ถ้าดูด้วยตาจะเห็นว่ามันสว่างขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าแบบในกล้องมันจะอย่างเงี้ยอ่ะปล่อย โอเคเห็นเลยว่าสว่างขึ้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนอีกข้างนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะซ้ายขวา เดี๋ยวผมต้องหาอีหลอดเนี้ย เอาเป็น LED สีแดงอันหนึ่งเดี๋ยวจะมาใส่ให้มันสว่างเท่ากันตอนนี้มันสว่างเหลื่อมกันอยู่เห็นไหม ข้างในสว่างน้อยกว่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะมา อัปเดตให้ฟังนะครับหลังจากที่ใส่แล้วใช้เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะ อย่างที่บอกนะครับผมขายไอตัว144 MD หน้าร้านอ่ะสีแดงอ่ะแม่งขาดโคตรบ่อยเลยเปิดใช้ได้ไม่นานนะครับเพราะว่าไฟสีแดงเนี่ยเราจะต้องเปิดลากยาวๆนะเดี๋ยวผมจะลองอันนี้ดูนะครับผมจะเทสก่อนแล้วถ้ามันอัปเดตแล้วผ่านไปเดือน2เดือนแล้วมันโอเคนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงว่า ตัวนี้ผ่าน แต่ผมว่ามันใช้ดีแหละเพราะว่าเนี่ยผมใช้ไฟถอยใช้ไฟเลี้ยวอยู่นะแต่ว่าไอ้ไฟถอยเนี่ยเราเปิดไม่นานไฟเลี้ยวเราเปิดไม่นานไง ตอนนี้เราลองไฟแดงลองไฟสีแดงเลยที่เป็นไฟเบรกเราจะรู้เลยว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ